นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดเป็นพิธีกรทางอากาศ อาจารย์กมลวรรณเรืองรัตนสุนทร เป็นผู้ช่วยพิธีกรด้านเอกสารและข้อมูลออกอากาศครับ เรามาฟังเรื่องแปลกๆที่เกี่ยวกับเรื่องของศีลข้อที่หนึ่งคือปานาเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่คุณประมวลเล่าให้ฟัง ว่าครอบครัวของพี่เขย อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทติดเชิงเขาที่จังหวัดชัยภูมิครับ แล้วก็แกก็มีลูกชายวัยเกือบ ขวบปีอยู่คนหนึ่ง พี่เขยคนนี้ประกอบอาชีพทำไร่ทำนาเหมือนกับคนชนบทโดยทั่วไป เสร็จแล้วแกก็ชอบหารังผึ้งตามป่าเอามาบีบเอาน้ำหวานบรรจุในขวดขายอีกทางหนึ่งด้วยเป็นประจำ เพราะว่ามีรังผึ้งแถบนั้นมากมาย ถ้าพี่เขยเข้าป่าไปเสาะหารังผึ้งคราวไหนก็เป็นต้องได้เสมอไม่มากก็น้อย เพราะว่าแกมีความชำนาญแล้วก็หารังผึ้งมานานหลายสิบปี โดยแทบทุกครั้งที่ไปหานี่ไม่เคยพลาด อีกทั้งจะเป็นรังผึ้งขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างตามแต่โอกาสไปพบไปเจอ บางวันก็ได้หลายรังด้วยกัน เป็นน้ำผึ้งขนาดแท้จนกระทั่งมีผู้สนใจสั่งซื้อไว้กินเอง บางคนก็ซื้อเอาไว้ขายต่อได้ราคาดี ด้วยภูเขาใกล้หมู่บ้านเนี่ยเป็นเขตของอุทยานแห่งชาติก็มีน้ำตกอันสวยงาม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีคนมาเที่ยวชมกันมากพอสมควร ยิ่งเป็นหน้าน้ำหลากรู้สึกว่าผู้คนจะเยอะแล้วก็มีร้านรวงทำเป็นซุ้มขายอาหารเครื่องดื่ม ร้านขายของที่ระลึกตลอดจนขายน้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งก็ขายดีจนบางครั้งแทบจะไม่พอต่อความต้องการ คุณประมวลมักจะเห็นพี่เขยออกไปหารังผึ้งบนภูเขาตลอด ถึงแม้บางครั้งก็มีชาวบ้านแถบนั้นจะหากันบ้างแต่ก็ หาไม่ค่อยได้มากเท่ากับพี่เขยของแก จนบางที พี่เขยก็เคยมาชักชวนคุณประมวลบ่อยๆ แต่ว่า คุณประมวลก็รีบปฏิเสธเพราะเกรงกลัวพิษสงอันร้ายกาจของเหล่าผึ้งที่อาจจะมา ทำร้ายกัดต่อยตามร่างกาย นึกทีไรก็ยังหวาดเสียวอยู่ไม่หาย มีบางครั้งที่รู้สึกจะเอายากเพราะมันอยู่บนต้นไม้สูง บางรังก็สร้างอยู่ตามซอกหลืบหินแม้แต่หน้าผาอันสูงชัน บางรังก็สร้างขวางตะวันที่เขาเรียกกันว่าผึ้งหลวง ผึ้งหลวงนี่จะเป็นอันตรายกว่าผึ้งชนิดอื่นแม้ว่าจะเอายากขนาดไหนก็ไม่พ้นความสามารถพี่เขยไปได้ บางรังจะมีขนาดใหญ่ซ้อนกันหลายรัง ได้น้ำผึ้งทีหนึ่งเป็น10 ขวดทีเดียว ด้วยความสามารถอย่างเข้าขั้นใครๆก็ยกนิ้วว่าพี่เขยของคุณประมวลนี่สุดยอดฝีมือ ในการหาผึ้งตีผึ้งมาขายนานนับปี ยิ่งแกมีไร่มันสำปะหลังติดชายป่าที่ดินบริเวณแถบนั้นก็มักจะมีพวกผึ้งชอบมาทำรังกันอยู่เป็นจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว พี่เขยก็มักจะชอบหา แล้วก็ได้จำนวนมาก หลายสิบรังเคยถูกผึ้งต่อยบ้างแต่ก็ไม่ค่อยรุนแรงอะไรนัก จวบจนกระทั่งมาครั้งหนึ่งที่พี่เขยชักชวนพี่สาว ของคุณประมวลที่เป็นเมียกันนี่แหละออกไปขุดมันสำปะหลังกันช่วงหน้าแล้ง โดยนำเอาลูกชายไปด้วยซึ่งได้ปลูกสร้างกระท่อมเอาไว้เพื่อใช้บังแดดบังฝนแล้วก็พักผ่อนอยู่ใกล้ไร่มันอันนั้น วันนั้นหลังจากที่มาถึงกันแล้วก็ให้ลูกน้อยนอนกินนมขวด โดยนำเอาผ้าขาวม้ามาผูกเป็นอู่มัดที่โคนเสาด้านล่างของกระท่อมสูง ระดับหัวนี่แหละ พอลูกนอนหลับก็พากันออกไปขุดมันสำปะหลังไม่ห่างไกล พื้นที่ตรงนั้นนักจนกระทั่งเกือบเที่ยงวัน ก็ค่อยพากันขึ้นจากไร่มันเพื่อจะพักกินข้าว โดยพี่เขยก็ปลีกตัวเข้าไปในป่าเพื่อหารังผึ้งมา ตอนช่วงเที่ยงด้วยก็ปล่อยให้เมียเดินกลับไปยังกระท่อมคนเดียวเพื่อจะทำอาหารรอ แล้วก็ดูแลลูกชายในอู่ด้วย ช่วงเวลาไม่นานพี่เขยก็โผล่ออกมาจากชายป่าในมือก็ถือรังผึ้งขนาดเท่าสองฝ่ามือติดมาด้วยรังหนึ่ง มาถึงก็จัดแจงบีบน้ำหวานในรังผึ้งใส่ในถ้วย แล้วก็ยังแกะเอาลูกเล็กๆในรวงผึ้งนั้นห่อใบตอง ปูเสื่อนั่งกินข้าวกันในกระท่อมนั่นแหละ ขณะที่กำลังนั่งกินข้าวเที่ยงกันเพลินๆ ปรากฏว่ามีฝูงผึ้งจำนวนมหาศาล ไม่ว่าเป็นพันละเป็นหมื่นตัว ดำทะมึนอย่างน่ากลัวบินว่อนเป็นกลุ่มใหญ่ตรงมายังกระท่อม เสร็จแล้วก็พากันบินร่อนลงกัดต่อยลูกชายที่นอนอยู่ในอู่จนลูกน้อยร้องลั่นสุดเสียงทีเดียว พี่เขยกับเมียทำอะไรไม่ถูกอะไม่สามารถจะเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเพราะว่ามันกระทันหันแล้วมากันแบบมืดฟ้ามัวดินอย่างนี้ ต่างให้ตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา จนลูกน้อยที่ถูกฝูงผึ้งรุมกัดต่อยช็อกตายอย่างน่าอนาถอยู่ในอู่แล้วฝูงผึ้งกลุ่มนั้นต่างก็บินขึ้นหนีไป มันน่าแปลกที่ฝูงผึ้งไม่ได้ทำอันตรายพี่เขยกับพี่สาวคุณประมวลเลย อันนี้คงจะเป็นบาปกรรมที่ทำเอาไว้กับเหล่าผึ้งถึงได้ส่งผลแรงอาฆาตพยาบาทให้มาจองล้างจองผลาญเอาชีวิตกันอย่างนี้ ทำให้เกิดความเศร้าสลด ต่อครอบครัวของพี่เขยที่ต้องจดจำไปชั่วชีวิต นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่เขยก็เลิกกันหาผึ้งขายมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิหลายปีมาแล้วครับ ที่จังหวัดชัยภูมินี่มีเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่งที่คุณประมวลเล่าให้ฟัง ก็คิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คือในหมู่บ้าน ที่ว่าเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเพิ่งจะแต่งงานกันได้ประมาณ3 เดือนกว่า คนที่เป็นสามีชื่อนายสำ ภรรยาชื่อนางแก้ว ชาวบ้านแถบนั้นโดยมากอาชีพทำไร่ทำนา ทำไร่มันบ้างทำไร่ข้าวโพดบ้าง แล้วก็สองสามีภรรยาคู่นี้ ก็ทำไร่เหมือนกับเพื่อนบ้านทั่วไปนั่นแหละ แต่สมัยก่อนโน้นการทำไร่ข้าวหรือว่าไร่ข้าวโพดเนี่ย ต้องคอยระวังพวกสัตว์ป่าซึ่งคอยจะออกมากิน เพราะสมัยนั้นสัตว์ป่ายังมีมากไม่เหมือนทุกวันนี้ เพราะว่าสมัยนั้นคนยังไม่เยอะพวกสัตว์ป่าก็เลยมากกว่าคน แต่ทุกวันนี้อย่าว่าแต่สัตว์ป่าเลยแม้แต่ต้นไม้ก็ถูกคนเราตัดทำลายเสียจนจะหมดป่าอยู่แล้ว ต่อไปภายหน้าลูกหลานจะไม่รู้จักวัวควายว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เขาเจริญยิ่งขึ้นไป แต่จิตใจคนเราไม่ได้เจริญ ตามไปด้วยเลยมีแต่ต่ำลงทุกวัน ก็เพราะคนเหล่านี้ไม่เคยรู้จักคำว่าบาปบุญคุณโทษนั่นเองไม่มีศีลธรรมประจำใจอยู่ที่ไหนก็ลำบากเพราะขาดความยุติธรรมในจิตใจขาดความเมตตาปราณีต่อผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก คนเราทุกวันนี้การครองชีพของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันแล้วแต่การงานจะพาไป นายสำและนางแก้วนี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ได้ขึ้นไปทำไร่กับเพื่อนบ้าน อยู่ที่นั่น การทำไร่ตรงนั้นต้องขึ้นไปทำมันบนภูเขาหรือว่าในป่าในดง คือไปจับจองที่ที่จะทำการเพาะปลูก แต่ว่าสถานที่ไม่เหมาะที่จะเป็นนาข้าวเพราะว่ามีทั้งหินทั้งดินปนกันอยู่ทั่วไป ก็ทำให้เป็นนาปลูกข้าวไม่ได้นายสำและนางแก้วก็ช่วยกันปลูกข้าวไร่และปลูกข้าวโพดไว้ตามที่จับจองไว้เป็นจำนวนมาก พอข้าวไร่และข้าวโพดกำลังออกดอกออกผลเต็มที่ นายแก้วผู้เป็นภรรยาก็ท้องพอท้องแก่นายสำก็ให้นางแก้วภรรยาลงมาอยู่บ้าน ส่วนตัวเองก็ต้องเฝ้าไร่ข้าวแล้วก็ข้าวโพด เพราะว่าตอนนี้ข้าวโพดก็ใกล้สุกเต็มทีแล้วอีกไม่นานก็เก็บได้เมื่อข้าวไร่และข้าวโพดพอเก็บได้ นายสำก็เก็บข้าวไร่และข้าวโพดลงมาส่งนางแก้วผู้เป็นภรรยา พร้อมกับมาดูว่าภรรยาของตัวใกล้คลอดหรือยัง เมื่อนำข้าวและข้าวโพดมาส่งภรรยาเรียบร้อยแล้วก็กลับไปไร่ เมื่อนายสำกลับมาถึงไร่ก็พบว่าข้าวและข้าวโพดของตัว ถูกพวกลิงนี่ทั้งหักทั้งกินไปมากมาย ก็ทำให้นายสำนี่โกรธมากจึงคิดหาวิธีที่จะจับลิงพวกนี้มาลงโทษให้ได้ และวิธีที่นายสำคิดได้ก็คือนำเอาตะข่ายหรือว่าบ่วงที่ชาวเขาในชอบทำดักจับสัตว์เอาไปขึงไว้ในที่ต่างๆภายในไร่ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนั่งรอดูที่ต้นไม้คอยดูว่าลิงจะมาติดตาข่ายของตัวที่ทำไว้หรือเปล่า ไม่นานพวกลิงก็มากินข้าวโพดของนายสำอีกเช่นเคยแต่หารู้ไหมว่าเวลาเนี้ยภัยกำลังจะมาถึงตัวแล้ว เมื่อนายสำเห็นอย่างนั้นก็รีบลงจากต้นไม้แล้วก็ไล่ลิงพวกนั้นให้ไปเข้าตาข่ายที่ตัวทำไว้ พวกลิงมาเห็นคนอย่างนั้นด้วยสัญชาตญาณของความกลัวตายต่างก็วิ่งหนีกันยกใหญ่ แต่ยังมีลิงน้อยตัวหนึ่งวิ่งไปชนเข้ากับตาข่ายที่นายสำทำไว้ เมื่อนายสำเห็นอย่างนั้นก็พอใจเป็นอย่างมากที่ตัวสามารถจับลิงได้ ด้วยความโกรธที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องบาป ก็จับลิงตัวนั้นมาได้ก็ตีลิงน้อยตัวนั้นอย่างทารุณ เมื่อตีลิง ตัวนั้นจนแทบจะเดินไม่ได้แล้ว นายสำก็ยังไม่สมใจในความแค้นก็ไปหาลวดมาเส้นหนึ่ง แล้วก็มัดขาของลิงตัวนั้นทั้งสองข้างเอาไว้ เจ้าลิงน้อยตัวนั้นหันหน้ามาจ้องมองนายสำเหมือนกับจะร้องขอความเห็นใจแต่ความโกรธมีที่ไหนความสงสารมันก็จะหายไปจากตรงนั้น การมัดขาทั้งสองข้างโดยเส้นลวดนั้นนายสำได้เว้นไว้ระหว่าง ว่างไว้พอที่ลิงจะก้าวเดินได้แต่ไม่สะดวกจากนั้นก็ไล่ลิงน้อยตัวนั้นให้วิ่งไปข้างหน้า แล้วตัวเองก็ถือไม้ไล่ตีเพราะความกลัวตายเจ้าลิงน้อยก็พยายามวิ่งขโยกหนีเข้าป่าไปจนได้ ต่อมาอีกไม่นานนางแก้วผู้เป็นภรรยาของนายสำจะคลอดลูก ก็ให้คนไปตามให้นายสำลงมาดูอาการ เมื่อลงมาถึงนางแก้วก็คลอดลูกออกมาแล้วแล้วก็รู้ข่าวว่านางแก้วผู้เป็นภรรยาได้คลอดลูกเป็นชายก็ดีใจรีบวิ่งขึ้นไปดูหน้าลูกชาย แต่พอนายสำได้เห็นหน้าลูกชายของตัวก็ตกตะลึง พิสดูหน้าตาก็น่ารักดีครบอาการ32ทุกอย่าง แต่ที่ข้อมือและข้อเท้าของเด็กมีรอยเหมือนถูกลวดมัดเป็นรอยกว้านไว้โดยรอบข้อมือและข้อเท้า ผู้คนที่รู้ข่าวต่างก็มาดูกัน แล้วต่างคนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา มีแต่นายสำคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมพูดอะไรเลยเพราะรู้ดีกว่าใคร ว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะผลกรรมที่ตัวได้กระทำไว้กับลิงน้อยตัวนั้น จนตกมาถึงลูกซึ่งไม่รู้อิโนอิเน แต่ว่าเป็นผู้ได้รับผลกรรมที่พ่อได้ก่อไว้มันจะเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็พูดได้เลยนะครับว่าเป็นผลกรรมถึงได้ตอบสนองคนที่กระทำเอาไว้ถึงแม้จะไม่ได้ตอบสนองนายสำผู้เป็นพ่อก็ตาม แต่ก็เป็นรอยบาปที่ตามติดหัวใจของนายสำไปตลอดชีวิต ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายท่านผู้ฟัง คุณทิพวรรณ เล่าให้ฟัง ถึงเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อจรัญเนี่ยนะครับ ว่าคุณทิพวรรณเนี่ยอยู่กรุงเทพเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วคุณพ่อของเธอป่วยแล้วก็มีอาการไอมาก รักษาที่ไหนก็ไม่หายท่านไอทั้งกลางวันกลางคืนไอจนกระทั่งบางคืนไม่สามารถจะหลับจะนอนได้ ร่างกายก็เริ่มอ่อนแอแล้วก็ซูบผอมลง มีอยู่คืนหนึ่งคุณพ่อไอมาก จนคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่เป็นอันนอนแล้วพอรุ่งขึ้นเช้าก็ยังไอไม่หยุด พอตกบ่ายก็เริ่มเป็นไข้เริ่มเพ้อแล้วก็ร้องไห้ ร้องว่าอยากจะกลับบ้าน บ้านเดิมในอยู่จังหวัดนครสวรรค์ ท่านบอกว่าอยากจะกลับไปตายที่บ้าน พวกลูกๆเนี่ยไม่เคยเห็นพ่อร้องไห้ต่างก็ตกใจ รีบพาท่านไปโรงพยาบาลวชิระ วันนั้นเป็นวันเสาร์คนไข้ก็เลยเยอะแล้วหมอก็ไม่ค่อยมี ก็ได้แต่ให้ยากลับมาทาน พอถึงบ้านก็พบพี่ชายคุณทิพวรรณนะพี่ชายก็เลยพาคุณพ่อไปส่งที่โรงพยาบาลบางโพ หมอที่นั่นก็รับตัวไว้แล้วก็ให้คุณพ่อนอนให้น้ำเกลือ พร้อมกับฉีดยาให้ทางสายน้ำเกลือเพราะว่าท่านไม่สามารถจะทานอะไรได้เลย ทานอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาหมด อาการไอของคุณพ่อก็ไม่ทุเลาลงเลยท่านไอจนเจ็บท้องไปหมดไข้ก็ขึ้นอยู่ตลอด เห็นสภาพท่านแล้วก็รู้สึกสงสารท่านมากเพราะว่าไม่เคยเห็นท่านป่วยมากขนาดนี้ พอตกกลางคืนท่านก็ได้แต่ร้องร้องเหมือนกับมีคนเอามีดมากรีดที่ท้องท่านทรมานมากไอแต่ละครั้งนี่เจ็บท้องจนตัวโก่งตัวงอ คนป่วยเตียงข้างๆบอกว่ากลางคืนนี่คุณพ่อร้องน่าสงสารมาก แล้วก็ลุกขึ้นเข็นที่ให้น้ำเกลือไปที่ระเบียงทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไป แล้วก็ถามว่าที่เนี่ยเคยมีคนกระโดดตึกตายบ้างไหม พอคุณทิพวรรณรู้เรื่องก็รีบไปบอกหมอใหญ่ให้พยาบาลคอยเฝ้าดูให้ดี คุณแม่ของคุณทิพวรรณเล่าให้ฟังว่าที่คุณพ่อป่วยในครั้งนี้คงเป็นเพราะเวรกรรมที่ท่านทำไว้กับหมูเมื่อตอนหนุ่มๆนี่ ท่านชอบ กินหมู แล้วก็ กินเลือดหมูนี่มักจะเอามีดกรีดกันสดๆเลยหมูไม่รู้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ที่ท่านกรีดนี่มันร้องกันโหยหวน ดูสภาพแล้วเหมือนกับคุณพ่อตอนนี้ไม่มีผิดเลยว่าอย่างนั้น ท่านพักรักษาตัวแต่ว่าอาการท่านก็ไม่ดีขึ้นก็จำเป็นต้องย้ายโรงพยาบาลไปอยู่ศิริราช ย้ายไปอยู่ 2-3 วันท่านก็มีอาการเป็นผื่นแดงแล้วก็ลอกออกไข้ก็สูงอาการไอก็ไม่หายขับถ่ายไม่รู้สึกตัว แต่ยังคงมีสติพูดจารู้เรื่อง แต่ว่าไปเยี่ยมท่านทีไรท่านก็มักจะร้องไห้แล้วก็บอกว่าพ่อคงอยู่ไม่ถึงอาทิตย์นี้ คุณทิพวรรณกลับมาก็รีบทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านแล้วก็เขียนจดหมายมาปรึกษาหลวงพ่อจรัญ แล้วก็บอกท่านไว้ว่าเมื่อพ่อหายเมื่อไหร่จะให้บวช หลวงพ่อท่านก็แนะนำแล้วก็บอกว่าให้หายป่วยดีเสียก่อนแล้วค่อยมาบวชก็ได้ หลวงพ่อก็บอกกับคุณทิพวรรณว่าจะแผ่เมตตาช่วยแล้วก็แนะนำการสร้างกุศล อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้ลูกๆทุกคนช่วยกันทำบุญ จนกระทั่งอยู่ต่อมาไม่กี่อาทิตย์อาการของพ่อก็เริ่มดีขึ้นจนหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ ท้ายที่สุดคุณพ่อก็ได้ไปบวชตามที่ได้บนไว้ที่จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันนี้ท่านสบายดี มีอาการเจ็บป่วยบ้างก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามสภาพอายุของท่าน หลังจากนั้นมาอีก 3-4 ปี คุณแม่ของคุณทิพวรรณเริ่มป่วยพอพ่อหายนี่แม่เอาแล้วเริ่มป่วยแล้ว แขนขาไม่ค่อยมีแรง คงจะเป็นเพราะท่านอ้วนน้ำหนักมากก็เลยเดินไม่ค่อยไหว พอถึงเดือนธันวาคมตอนนั้นท่านถึงก็ต้องคลาน ท่านป่วยมากแม้กระทั่งจะลุกก็ไม่สามารถทำได้ต้องคอยหาคนมาช่วยพยุง ตกเย็นคุณแม่ท่านจะเข้าห้องน้ำท่านเข้านานมากจนผิดสังเกต พี่สาวคุณทิพวรรณสงสัยก็เปิดห้องน้ำเข้าไปดูเห็นท่านกำลังจิกมือตัวเอง พี่สาวต้องให้คนมาช่วยเอาออกจากห้องน้ำแม่บอกว่ากาวเนี่ยมันติดมือลามมาถึงแขนแล้ว ลูกๆก็เลยต้องทำเป็นช่วยกันเอากาวออกทั้งๆที่ไม่มีอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยตอนนั้น จากนั้นท่านก็เอามีดมาเฉือนเนื้อตัวเองขณะกำลังเฉือนพี่ชายก็เข้าไปเห็นก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่แม่ก็ไม่ยอมไปต้องช่วยกันอุ้มท่านขึ้นรถไป พอถึงโรงพยาบาลท่านก็ไม่ยอมลงจากรถ ต้องช่วยกันดึงแล้วก็พยุงตัวท่านออกมาแม่ก็ดิ้นไปตลอดทาง พยาบาลก็ต้องช่วยกันพาท่านขึ้นเตียงคนไข้ พอให้น้ำเกลือแม่ก็กระชากออกจนเลือดกระจายเต็มที่นอน ต้องช่วยกันมัดทั้งแขนทั้งขาถึงจะให้น้ำเกลือได้แล้วก็ช่วยไม่ให้จิกมือตัวเองด้วย หลังจากนั้นคุณทิพวรรณก็ไปเยี่ยมท่าน พยาบาลแก้มัดท่านออกแล้วเพราะว่าท่านมีอาการสงบลง พยาบาลต้องให้น้ำเกลือแม่ทางขาแทนแต่แม่ยังใช้มือขวาจิกมือซ้ายจนเลือดไหลอยู่ตลอด คุณทิพวรรณพยายามแกะออกแม่ก็ยังคงร้องให้ช่วยเอากาวออกตามตัวท่านนี่รอยช้ำเต็มไปหมด วันรุ่งขึ้นคุณแม่มีอาการดีขึ้น ไม่มีอาการเกร็งที่มือและความคิดที่ว่ามีกาวติดที่มือก็หายไป จนหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แต่ว่ายังคงเดินไม่ได้เหมือนเคย ก็เลยต้องกลับไปโรงพยาบาลอีก ทางโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านอีก สาเหตุก็เพราะว่าตอนดึกๆเนี่ย แม่ชอบร้องฮือฮือทั้งคืนร้องเสียงดังมากจนคนไข้อื่นเขา ไม่สามารถจะหลับนอนกันได้ โรงพยาบาลเขาก็เลยให้เอากลับมาบ้าน ทางบ้านก็เลยต้องพาแม่ไปหาหมอทางไสยศาสตร์อาการก็ไม่ดีขึ้นกลับทรุดหนักขึ้นอีก แม้แต่จะลุกนั่งก็ยังไม่ไหวต้องให้คนมาคอยประคองแล้วก็เอาหมอนยันเอาไว้ตลอด จากนั้นลิ้นของท่านก็เริ่มแข็งพูดอะไรไม่ค่อยชัด โมโหง่ายเวลาจะขับถ่ายก็ไม่รู้สึกตัว เริ่มจะขาดสติไม่เป็นตัวของตัวเอง ในบางครั้งตอนเช้าท่านยังนอนอยู่ดีๆเหมือนกับคนปกติ แต่พอตกสายท่านก็บ่นว่าร้อนร้อนให้ถอดเสื้อผ้าออก ไม่มีใครถอดให้ก็พยายามถอดเองจนหมดแล้วก็จะไปเล่นน้ำในห้องน้ำใครห้ามท่านก็ไม่ฟัง กลับทั้งดุทั้งดุทั้งขอร้องเขาอะอย่างน่าสงสารแต่ก็ไม่มีใครพาไปเพราะว่า ถ้าแกไปเจอน้ำแล้วเนี่ยจะอยู่ในห้องน้ำทั้งวัน ทุกคนก็กลัวว่าจะปอดบวมก็เลยพากันห้าม วันหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่คุณทิพวรรณเห็นด้วยตาตัวเองและจดจำไว้ได้อย่างแม่นยำ เป็นวันที่คุณแม่มีอาการประหลาด ท่านคว่ำตัวลงตอนนั้น ไม่ใช่คลานแต่เลื้อยไปคล้ายๆงู เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ พวกลูกเอาน้ำใส่กะละมังมาให้แม่ก็ไม่เอาร้องแต่จะเข้าห้องน้ำให้ได้ ก็ยืนมองท่านด้วยความสงสาร พอกระดืบเข้าไปใกล้ห้องน้ำไม่รู้ท่านเอาแรงมาจากไหนลุกขึ้นคลานได้คลานเข้าไปอย่างเร็วเลยจนคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็พากันตกใจ ท่านทำท่าดีใจเมื่อเห็นน้ำ พอเข้าไปได้ก็เปิดน้ำอย่างแรงจนน้ำล้นอ่างเปียกพื้นนองไปหมด เสร็จแล้วท่านก็ชูมือขึ้นเหนือหัวหงายตัวเองให้หัวฟาดไปกับพื้น บางครั้งก็ทำมือส่ายไปส่ายมาคล้ายๆหัวงูเอาหัวฟาดเข้ากับขอบอ่างทุกคนต่างก็รีบเข้าไปช่วยแม่ก็ผลักออกหมด ตอนนั้นท่านไม่รู้เอาแรงมาจากไหน แม่มีความสุขมากกับการทำร้ายตัวเองอย่างนี้จนกระทั่งลูกๆก็ทนดูไม่ได้ต้องเข้ามาช่วยกันจับทั้งสามคน แม่ทั้งร้องทั้งดุทั้งว่าแต่ในตอนนั้นไม่มีใครสนใจแล้วเพราะต่างคนต่างรู้ดีว่าถ้าปล่อยตามใจแม่ให้ทำอย่างนี้ต่อไปในหัวท่านต้องแตกแน่ๆก็นำท่านออกจากห้องน้ำพอออกมาได้ก็เช็ดตัวให้ใส่เสื้อผ้าให้ อาการท่านก็เริ่มกลับเป็นปกติแถมก็ยังพูดจาทักทายลูกๆทุกคน ทีนี้พอคุณทิพวรรณกลับมาบ้านพี่สาวโทรตามมาบอกว่าแม่ทำแบบ เดิมทุกอย่างอะทุกวัน จนตอนนี้หัวท่านแตกแล้วเอาไปโขกห้องน้ำเนี่ยไม่มีใครห้ามท่านได้ ทุกคนต่างหมดปัญญา ก็เลยไปหาหมอที่เข้าทรงเขาบอกว่ามีพญานาคมาเข้าสิงร่าง มันจะทำทุกอย่างคล้ายๆงู คุณทิพวรรณก็เลยเขียนจดหมายปรึกษาหลวงพ่อจรัญเล่าอาการทุกอย่างให้ท่านฟังท่านก็ตอบทางจดหมายว่าเป็นกรรมที่ทำไว้กับงูแน่ๆหลวงพ่อท่านแนะนำให้ทุกคนสวดมนต์บทพระพุทธคุณพาหุงมหากา แล้วก็แผ่เมตตาให้กับงูตัวนั้นซึ่งทุกคนก็ปฏิบัติตามและทำกันทุกวิถีทางที่จะช่วยคุณแม่ได้เพราะว่า ต่างคนต่างปลงตก แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้คุณแม่คนเดิมกลับมาแล้ว เมื่อตอนที่คุณแม่ท่านยังเด็กอยู่มากด้วยความไม่รู้เรื่องเวรกรรมบาปบุญต่างๆเป็นเหตุให้ท่านทำกรรมกับงูเอาไว้ เป็นงูกินปลา เรื่องนี้ท่านเสียใจมากคือวันนั้นคุณแม่เดินอยู่ในทุ่งนา ท่านเห็นงูปลาท้องแก่ตัวหนึ่งท่านก็นึกสนุกตรงเข้าไปจับแล้วก็ตีหัวมันจนตาย เท่านั้นยังไม่พอท่านยังเอาไม้รีดลูกมันออกทีละตัวทีละตัว ลูกในท้องของมันต่างก็เลื้อยเข้าป่าไปจนหมดท้อง แล้วแม่ก็โยนซากแม่งูนั้นทิ้งไป คุณทิพวรรณแน่ใจว่าคงจะเป็นกรรมอันนี้แน่ ที่ทำให้แม่ต้องชดใช้ด้วยความทุกขเวทนาอย่างนี้ ไม่ใช่พญานาคมาเข้าสิงหรอกเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่ต้องใช้หนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าพี่น้องทุกคนของคุณทิพวรรณก็ยังนึกว่าเป็นพญานาคอยู่ดี ก็ช่วยกันทำบุญถวายสังฆทานถวายพระประธาน แต่พอคุณทิพวรรณไปเล่าเรื่องงูนี้ให้ทุกคนฟังทุกคนก็เริ่มเห็นด้วยและเริ่มแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่งูตัวนั้น พอถึงวันอาทิตย์ต่อมาก็ไปเยี่ยมคุณแม่อีกคุณทิพวรรณก็ตกใจเพราะเห็นท่านลุกขึ้นนั่งได้พูดจาเป็นปกติดีทุกอย่าง เวลาถ่ายก็รู้สึกตัว พอถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งท่านก็บอกว่าท่านจะเดินได้แล้วแล้วท่านก็เดินให้ดูแต่ว่าก็ต้องมีไม้เท้าคอยช่วย พอแม่หายดีแล้วท่านก็เล่าให้ฟัง ว่าตอนที่ท่านป่วยอยู่นั้นท่านคิดถึงแต่เรื่องงูตัวนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นพญานาคแต่อย่างใด ทั้งที่ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องงูให้ท่านฟังเลย ทุกวันนี้คุณแม่มีอาการดีขึ้นมากแล้ว ไม่ต้องอาศัยคนคอยดูแลสามารถทำงานบ้านทำอาหารได้ทำทุกอย่างได้เหมือนปกติ ครับ คุณทิพวรรณ บอกเรื่องนี้มา บอกว่ายืนยันขอเอาเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องกฎแห่งกรรมว่าเรื่องเวรกรรมนั้นมีจริงแน่นอนครับ ถ้าไม่ทันในชาติปัจจุบันก็คงต้องตามไปทันในชาติหน้าแน่ๆ ท่านผู้ฟังเวลาหมดแล้วครับ รายการนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ